สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาส่งลูกแล้วนะคะ ส่งลูกแล้วเราก็เดินกลับ ทางนี้จ้ะ เดินผ่านมาเจอ เขาเรียกลูกพรุนป่า ตอนที่ยังบ่สุกเนี่ยค่ะ จะเปรี้ยว นี่ค่ะ บ่เคยกินนะคะ พ่อเฟลิกซ์ก็ไม่รู้จักนะคะ หวันถามหลายปี ทุกปีก็จะเห็นข้างถนนบ้างตามสวนสาธารณะเนาะ แล้วก็ถามพ่อฟีลิกซ์ว่ามันคืออะไร ฉันกินได้ไหม ทุกอย่างค่ะที่สวยงามและน่ากิน <laughs> หวันก็จะถามว่ากินได้ไหม พ่อฟีลิกซ์ก็จะบอกฉันไม่รู้จัก หรือรู้จักแต่ฉันไม่รู้ว่ากินได้ไหม <laughs> นี่ค่ะ เยอะมาก พอดีเจอกลุ่มคนไทยนะคะ เพิ่นโพสต์ในกลุ่มเฟซบุ๊กนะคะว่า มันรสชาติมันเปรี้ยวเหมือนมะยมอะค่ะ บางคนก็ไปตำนะคะ ตำใส่ปลาร้าแซ่บๆ คือจั่งตำบักยมอะค่ะ เย้ เด็ดเนาะ เด็ด ครั้งแรกค่ะ ถ้าไปนี่พ่อฟีลิกซ์เห็นนี่เพิ่นจะว่าไหม จริงๆ วันนี้หวันมีนัดฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนของหวันฉีด BioNTech นะคะ BioNTech โอ้ มีมด มดไต่ ประมาณ 9 โมงครึ่ง ตอนนี้ 9 โมงค่ะ เดินประมาณ 7 นาทีก็ถึงบ้านแล้ว เก็บเอาจักสองกำเนาะ เก็บเอาทั้งสองกำ ลองไปตำส้มเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าเปรี้ยว ขวางทาง แล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนต้นสะเดาอะค่ะ ดอกก็เหมือนสะเดา แต่ว่าในกลุ่มบอกว่ากินไม่ได้นะคะ เหมือนสะเดา เก็บ กลับบ้าน <laughs> หล่นเหรอ หน่วยน้อยๆ หล่น เอ้า หน่วยน้อยๆ หล่น อ่ะ ใส่ข้างใต้ ไปจ้า เข็นลูกไปต่อ ไปจ้า เชอร์รี่ป่าก็มีนะคะ เชอร์รี่ข้างทาง หน่วยน้อยๆ ไหนดูซิว่า มันมีหนอนมากไหม บ้านเราอะมีหนอน บางต้นก็ไม่มีหนอนนะคะ เชอร์รี่ป่า แบบว่าทั้งต้นก็ไม่มีนะ ไหนดูซิ อู้ สีแดงสุก นี่ค่ะ นี่ ไหนดูสิ ไปค่ะ เนี่ย ข้างบนก็จะเป็นต้นเหมือนสะเดานะคะ หอม หอมขมๆอ่ะ <laughs> เหมือนสะเดา แต่ว่าในกลุ่มบอกว่ากินไม่ได้นะคะ ทั้งต้นทั้งยอด เหมือนเป๊ะเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นแบบบางพันธุ์นะใบยิกๆหน่อยๆนะ โอ้ ยิ่งเหมือนสะเดา ไปจ้า ทางข้างทางที่ถ่ายคลิปกับฟีลิกซ์ทุกๆวันนะ เป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลข้างทางเห็นไหม แอปเปิลข้างทาง นี่ค่ะ ของบ้านเฮาก็น่าจะเป็นกล้วย กล้วยมะยม หรือมะม่วงข้างทางอะค่ะ ที่มาปลูกไว้เฉยๆ ที่ไม่มีเจ้าของ เป็นของสาธารณะ เป็นแบบเมืองหรือสาธารณะที่เขามาปลูกไว้ โอเค ถัดไปนั่นก็จะเป็นต้นเชอร์รี่ <laughs> อยู่ไหนเนาะ ดอกไม้สวยๆ ดอกสีม่วงค่ะ ขึ้นสวยงาม นี่ค่ะ ฤดูนี้ต้องให้ดอกนี้เลยค่ะ โอ๊ย ต้นนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ค่ะ ดอกเนี้ยขึ้นเยอะเลย แล้ววันเห็นอยู่ในลายปักผ้านะคะ ดอกเนี้ยค่ะ ดอกสีม่วง คือฝรั่งน่ะเขาก็เอาดอกเนี่ยค่ะ เอาลายดอกไม้เนี่ยค่ะ เอาไปปักในผ้า สวยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ปักสีเขียวขึ้นแล้วก็ปักสีม่วง ในลายปักผ้านะ สวยมาก ไปจ้า จูจู โอ้ย มือสีแดง มือสี <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะ จูจู นี่ค่ะต้น ต้นสวยมาก ชัดชัด กล้องชัดชัด ไปจ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องพามาเบิ่งอีก อันนี้เขาเรียกหญ้าเอ็นยืดค่ะ หญ้าเอ็นยืด สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นยาหม่อง ยานวดได้นะคะ ยาหม่อง ยานวด ถ่ายรูปก่อนนะ มาเจอดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะ ต้นเขาสวยมากเลย ไปจ้า อยู่ข้างๆทาง ไปจ้า สวยมากเลย โอ้ วันมาเจอตำลึงฝรั่งค่ะ ดูสิ นี่ต้นมัน มีสองต้น แล้วเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เหมือนเลยค่ะ เหมือนตำลึงบ้านเราเลย มีขนนิดๆนะเนี่ย มีขนนิดๆ นี่จ้ะ วันเห็นคนไทยเขากินอยู่นะ คือเขาโพสต์ใน Facebook อะเนาะ ว่ากินได้เนี่ย ลวกหวานอร่อยมาก นี่ค่ะ นี่ อู้ย เลื่อยขึ้น นี่คือดอกเขา ตำลึง ตำลึงเหมือนบ้านเราเลย นี่มีกอหนึ่ง แล้วก็ต่อไปอีก นี่มีอีกกอหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ อันนี้ฮากต้นเลยนี่ค่ะ อู้ จะเก็บดีบ่เนาะ เดี๋ยวยอดมันยังบ่ยาวค่ะ จะกินดีไหมเนาะนี่เนาะ เดินผ่านทุกวันเลยนะคะ อู้ ยอดนี่น่ากินมากเลย ไปจ้า ยังไม่กล้ากินนะคะนี่ น่าจะมีคนไทยอยู่ใกล้ๆกันเนาะ พากันกิน <laughs> คือเพิ่นพากิน เฮาจะได้กินด้วยค่ะ เกิดเฮาเสี่ยงเองนะ มันไม่ค่อยกล้า คนที่เพิ่นอยู่โดนๆเพิ่นจะฮู้เนาะ ไปจ้ะ ถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> คนเก็บเชอร์รี่ค่ะ
Zeit. Da oben ja schon einige.
Einige Wurm.
Vor allen Dingen faule.
เออ
Schimmel, faul.
มันบอกว่ามันเริ่มแก่แล้ว มันเป็นเชื้อราแล้วก็ฝนตกใส่ ฝนหลายค่ะปีนี้ สมบูรณ์ ใบสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ดี แต่ลูกมันก็จะเน่าเร็วค่ะ เพราะว่าโดนฝน เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เก็บอีกค่ะ เก็บมาทำแยม เอาเต็มกระถางนั่นแหละเพิ่นว่า ชัดไหมไหนลองขยาย วันนี้จริงๆ อยากจะไปซื้อหมูสามชั้นมาเฮ็ดเป็นหมูกรอบ จะทำผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ ลูกคะน้ากำลังน่ากินเลยค่ะ อากาศเย็นๆ ก็เลยนั่งอ่านหนังสือที่โซฟา ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย อากาศดีค่ะ แบ่งความเย็นชุ่มชื้นไปให้ที่เมืองไทยเนาะ เธอ กิ่งยื่นไป ตรงเพื่อนบ้านด้วยนะคะนั่น Fauling und Schimmel.
Hä?
Schimmel.
Was?
Fauling weil die Wasser von Regen.
Ja, also weil zu alt oder Wurm oder also hier zum Beispiel, da ist Schimmel unten drauf.
Das groß. โอ้เพิ่นบอกว่าเป็นเชื้อ ราเฉยเลย
Keine Ahnung, was der Grund ist, aber da ist Schimmel drauf.
โอ้หน่วยยางไง เป็นเชื้อราเฉยเลย จะเป็นเหมือนขาวๆค่ะ เป็นดอกขาวๆตรงก้น เสียดายจังเลย ข้างบนน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ไปจ้า Ja.
Okay, soll ich anfangen?
Ja.
Vorsicht, heiß.
ตอนนี้คือต้มที่มีใส่น้ำตาลนะคะ ซัสเอา
Nein.
นะใส่แต่ น้ำตาลไม่ใส่เกลือ
Ist nur Zucker drin. 2 Kilo Kirschen und 500 Gramm Zucker.
ก็คือ
Noch ein bisschen.
เชอร์รี่โอ้ย <laughs> เชอร์รี่2 กิโล เท่ากับ น้ำตาลครึ่งกิโล half kilo of sugar.
Halbes Kilo Zucker.
So
Ne, stimmt gar nicht. Entschuldigung. 1 Kilo Zucker. 1 Kilo Zucker, 2 Kilo Kirschen.
เชอร์รี่2 กิโล ต่อน้ำตาล1 กิโลค่ะ มันจะมีชิ้นด้วยนะ ต้องเอา ตะเกียบ ตอนนี้ลูกหลับแล้วนะคะ ไปเชียร์ Warte.
Mhm.
อันนี้ หวานทำเป็นแบบ แผ่นนะคะ เป็นเชอร์รี่แผ่นค่ะ รอให้เย็นแล้วก็จะม้วน ม้วนเป็นแผ่นๆเหมือน มะม่วงแผ่นบ้านเราอะค่ะ นี่จ้ะ
Eigene.
Wie viel Kilo? 4 Kilo นะ
4 Kilo Kirschen. Und dann auch damit 2 Kilo Zucker.
4 กิโล ใช้เชอร์รี่ทั้งหมด 4 กิโลค่ะ จะได้ แยมทั้งหมดเท่านี้ ไปจ้า ตอนนี้ลูกหลับแล้ว ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> จะเป็นขนมเค้กค่ะ เค้กเชอร์รี่ จะได้ทั้งหมดเท่านี้ค่ะ ไว้แจกเพื่อนๆ